สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพอกันทางช่องลุงวิมลคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกาสำหรับเสาร์มื้อนี้พี่น้องเป็นเสาร์วันเสาร์ที่13เดือนธันวาคม2568พี่น้อง ถ้ามาอยู่ทั้งตลาดนัดโคกระบือทั้งอันบ้าน โคกเจริญอำเภอสว่างจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามาเบิ่งบรรยากาศตลาดพี่น้อง ถ้ามาสอบถามราคางัวราคาควายมื้อนี้ควายเขาหลายหลายเด้ ห้อยเวียดในห้อยใหญ่ๆเขามาหลายอยู่พี่น้องเนี่ยห่างเขามาหลายอยู่ เขาเจ้าก็ ซื้อกันดีได้มื้อนี้เขามาหลายก็ซื้อหลายคือเก่าแล้วพี่น้อง ของห้อยเวียด มาพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันเป็นยังไงราคามื้อนี้ แต่ว่าเสานี่ก็เขามาอยู่ทางควายพี่ก่อนพี่น้องเพราะว่ามันนานอีกแก่งเพราะอาศัยไฟสปอร์ไลท์เพิ่น ถ้าไปอยู่ทางงัวมันยังมืดอยู่มันบ่เห็นหงพี่น้อง นะ เบิ่งเอารถพี่น้อง พระเจ้าก็มาซื้อขายตลาดโคกเจริญ หลายพี่น้องห่างในห่างในห้อยเพิ่นเขามาหลาย สนุกซื้อสนุกขายแล้วราคาก็ดีอยู่กว่าเก่าอยู่หลายอยู่พี่น้อง แต่เต้าอ้วนเนอะอ้วนในราคาดีเด้ นี่มาลงเบิ่งบรรยากาศน้ำกัน ควายดอนเขาห้องควายเผือกควายดอน เท่าไรราคาเพิ่นว่า150,000หรือ50,000โอ้150,000ที่บอกมึงว่า หัวมันคือโหนกดีแท้ล่ะ ลูกบางยังล่ะพ่อมัน
ลูกสร้าง
ลูก
แม่น
ฮะ
เขาว่าลูกบอกแก้วฟ้า
โอ้ลูกแก้วฟ้า
ตัวนี้
โอ้ราคาเพิ่นอยู่เท่าไหร่ล่ะ
ราคาว่าเสี่ยว120,000
120,000
ครับ
โอ้พอพัน
150,000ที่แรกเขาให้เป็นแสนหมดเลย
โอ้
มันให้กันนี้จ้อย
นี่พี่น้อง มันเสื่องได้เลยเด้อเนาะ
โอ้ใส่มันจำรีบวัน
โอ้เสื่องมันแม่มันนั่น
โอ้โคยาวๆเป็น
โอ้ ค่อยยาว
โอ้ย
ค่อยยาวก็บ่เป็นแต่แซ่บเดียว
โอ้
โดดขึ้นซื่อ
เนาะ
โดดขึ้นซื่อรุด
เพิ่นว่าค่อยยาวไปแต่นายว่า แม่มันนี่จำดีจำลิบเลยเพิ่นว่าโอ้หัวมันโหนกดีเนาะ120,000พี่น้อง สูงร้อยเท่าไหร่
160ไป
โอ้160เป็นพอพันได้เนาะ
มัน155
ลูก
อยู่ได้เดือนไป
ลูกแก้วฟ้าวันที่ ราคาอยู่120,000ราคาห้องต่อได้อีกเด้เนาะ มีเบอร์บ่เบอร์
098
098
240
240
8913
8913คุณพ่อยังล่ะ
พ่อใหญ่เสียงเนื้อสด
พ่อใหญ่เสียงพ่อใหญ่เสียงเนื้อสด
เสียงเนื้อสด
โอ้พี่โซ่พี่ใสเลยพี่น้องเด้อนี่ ดอนพี่น้องค่อยพอพันเอาผู้ใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามเบิ่งเอาพี่น้องได้ขายดี ควายหลายอยู่แต่ว่าได้ขายพี่น้องเขาเจ้าในห้างเขามาหลาย โอ้ห่างเจ็บเพียงได้หมานบ่มื้อนี่
บ่ได้ขายโฉครับ
เมียมาบ่มื้อนี่โอ้ยบ่ได้ลุยเลยเจ้าให้เมียมาถอยเลยไปบ่ได้ ผู้บังคับแข็งโพด <laughs> อีเขากรอบน้อยๆนี่บ่
นั่นถุงใหญ่ก็มีอยู่บ่บาป
โอ้เขากรอบจักบาทกับอีเขากรอบนี่
เอารวมกันซะไปนี่
สามตัวบ่
ตัวนี่
จักบาทสามตัว
สามตัวนี่23
โอ้สามตัวเศร้าสามราคาห้อง
มา
นี่พี่น้องมี1 2 3เศร้าสาม23,000ราคาห้องต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้นิดหน่อย
เบอร์เดียวบัดนี้
093
093
631
631
8704
8714เอาพี่น้อง
4 8704
ไปฟังผิดตี8704เออใส่ไหมน้องเขาเจ้าเราให้กินแล้วหูอื้อไหมโอ้ทั้งไผ่เนาะเขาจากตากนี่เนาะทั้งไผ่ละเทนี่ ของผู้ใหญ่อูตีโอ้ยเขางามพี่น้อง
แม่ลูก 42,000
เขาละ 42,000บ่นี่
แม่ลูก
แม่ลูกนี่เด้อพี่น้องเด้อนี่ ของพ่อใหญ่อูว่าซั่น เพิ่นว่า42,000โอ้ เขาบอกใหญ่พี่น้องเขาตากเลยเป็นคาราเบา แต่ว่าเจ้าของบ่อยู่42,000เนาะแม่นางแม่สาวน้อยเนาะของพ่อบอกเป็นลูกหยังล่ะนี่
ลูกเบิ้มลูกเบิ้มครับลูกเบิ้ม
ลูกเบิ่มโอ้งามดีเนาะ
ไปรอเอกสารครบ
ไปหลอดมีเอกสารมีพี่น้องเบิ่งแน่นี่พุ่นนะครับ เดี๋ยวเบิ่งหน้าเพิ่นก่อน
6-7 เดือนนี่ล่ะ
ได้7 เดือนมาติ
แม่น
โอ้ลูกเบิ่ม
ครับเบิ่งดูหัวหมอท้องนี่เนี่ยเขาเอิ้นหัวโหนก
เนาะ หัวโหนกหัวท้องเพิ่นว่า
แต้ม
แก้มจ้ำอีกช่อม
ข้อ
องข้อสองอ่อง
เอิ้นบักข้าวบัก
ใส่ถุงเท้าอย่างดี
ใส่ถุงเท้า
ขวัญก็มี
เท้าขวัญเพี้ย
เท่าใดราคาเพิ่น
25,000 บาทครับ
โอ้25,000เพิ่น
ผมนี่รู้เอานะ
เนาะ25,000เนาะ
25,000ครับส่งตลอดเลย
ส่งฟรีตลอดเพิ่นว่าราคาห้องต่อรองได้
เบิ่งไทยมันเนี่ย
มาเบิ่งถ่ายพี่น้อง
อันนี้แพ้นี่นี่เบิ่งดากด้วยนี่
โอ้
เบิ่งดากด้วยพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
แม่พี่น้องงามๆเลย
ก็เอาจังสี่สองในบัตร
เนาะสายเลี้ยงพี่น้อง
สายเลี้ยงครับกันกล้วยบอกเป็นบ่ผิดหวังครับ
ของพอบักเบนเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นนี่ตรงปกบ่จกตาของแท้ครับ
ของแท้มา
คือมื้อนี้แถมมีโต้น้อยดวงหนึง
โอ้โทรมาเดี๋ยวนี้รถมีส่วนรถอีก
มือนี้เด้อมือนี้เด้อ
มือนี่เนาะเบอร์ติดต่อครับเบอร์
081
081
896
896
6893
6893เด้อพี่น้องเด้อพ่อเป็นควายงามพี่น้องลอตเตอรี่มีแต่ผู้งามๆแม่
มีแต่ผมงามครับลอตเตอรี่
โอ้
แฟนดิ
บ่มีแฟนบ่
บ่ค่ะผัวทิมค่ะ
โอ้ผัวทีมล่ะห่วย
ก็เพิ่นมีผัวบ่ละวัน
โอ้ผัวทีมผัวทีม โอ้มีคนงามๆพี่น้อง
สี่คู่แล้ว ไป
อีคู่มันอยู่แล้ว
เป็นแม่ลูกบ่
แม่ลูกนี่ว่า
แม่ลูกสูงเท่าไหร่ล่ะนี่
สูง147
147ราคาเด้บัดนี่
ราคาเปิดไปอยู่65,000ครับ
65,000ลูกหยังนี่
ตัวเมียครับ
สายหยังนี่
ลูกสั้นหม้อครับลูกสาว
ลูกสาวซันโวเพิ่นว่า แม่นี่สายเพชรอุดรมาติ โอ้นี่พี่น้องคุณลูกดอนมันบ่ โอ้แม่นตัวน้อยเนาะลูกใหม่พี่น้อง
ลูกสาวดำ
โอ้ลูกดำ นี่พี่น้อง
เนี่ยครับ
เนาะ ลูกแม่บ่
ลูกแม่ครับ
ลูกตัวแม่พี่น้องลูกยังน้อยอยู่ ราคาเท่าไหร่ก็
ถุงเท้ากับขาวถุงเท้ากับดำ
บ่
สองถุง
สองถุงเนาะ
เปิดไปราคาอยู่65,000
65,000พี่น้องโอ้หางยาวดีดิ
5,000
นี่
อีกคมหนึ่งครับเนี่ยลูกดอน
ราคา6ก็65,000เนาะ อันนี้ลูกดอน
อันนี้ลูกดอนครับ
ลูกแรกบ่นี่
ลูกแรกครับ
ราคาหลายไปไหนนี่ ลูกหยังนี่ ลูกแม่ผู้ลูกแม่คือกัน
ลูกแม่
ราคาหลายไปไหน
ราคาเปิดไว้แล้วราคาเดียวกันครับ65,000
โอ้65,000เด้อพี่น้องเด้อสายเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้องามเลย สูงเท่าไรแม่เพิ่น
สูง146
104ว่าซั่น
ครับไปโทรมาเดี๋ยวนี้ลดให้5,000เลยพ่อ
เพิ่นว่าหันโทรมาเดือนนี้ลด5,000 บาท
ลดกระนำ
เนาะ
ให้ปีใหม่เลย
ลดปีใหม่เพิ่นว่า
เดียว
เนาะ
หายากเด้อคนใจ
65,000เนาะ
ข้าวขาวถุงข้าวดำครับ
อันนี้เด้แม่นี่เด้
อันนี้ลูกสาวก็เจริญครับ
ลูกสาวเก่าเจริญเพิ่นว่าจักเดือนแล้ว
อันนี้ปีกับอีก4 เดือน
ปี4 เดือนพี่น้องสูงเท่าไหร่นี่
สูง140
104เนาะนี่พี่น้องราคาเด้บัดนี่
ตัวนี้เปิดไว้อยู่45,000
45,000พี่น้องราคาเปิดเด้อพี่น้องเด้อ นี่สวยๆงามๆเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้อง นี่40,000เนาะ
45,000 บาท
45,000พี่น้องราคาเนาะห้องต่อรองได้
สนใจเบอร์โทร
เสียนันหน้าคาเบอร์
083
083
281
281
9991
991
ครับ
9991เด้อพี่น้องเด้อ93ตัวเด้อพี่น้องเด้อนี่พี่แม่หนึ่งเนาะ แม่สาวบ่
แม่ท้องครับ
โอ้ท้องสูง150ราคาเลย
150ตัวนี้เปิดไปอยู่75,000ครับ
75,000สายใดนี่
ตัวนี้ลูกสาวช้างอุดรครับ
ลูกสาวสร้างอุดรพี่น้อง
ท้องครับเจ้าสิงโตขาว
เป็นท้องแรกบ่
ท้องที่สองครับ
ท้องสองพี่น้อง ราคาเพิ่นเด้
สิงโตขาว
ราคาเด้
ราคาเปิดไว้ที่75,000ครับ
75,000เอาพี่น้อง
เราสูง150
สูง150บวกเสียนั่นหน้าคาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจแล้วโทรเข้ามาเลยพี่น้องนี่มีหลายตัวให้เลือกพี่น้อง
เบอร์โทรก็083 281 9991
ครับเอาผู้ใด
เสียนาคาเช่นเดิมครับ
เสียนั่นนาคาเอาพี่น้องครับผมครับผมเอาแบบไหนนี่
โอ้สายย่อตัวนี้
ย่อตัวนี้แม่พอพันราคามันเท่าไหร่ล่ะ
สิบ่แสนหูบ่
โอ้แสนหุ่นตี
เออแสนเขาเอา
โอ้มันงัวกับทิ้งบ่คือขนหลายแท้
เขาเอาแสนเดียว
สายย่อไปล่ะดำ
ของไอ้หมอน้ำบ่
โอ้ของหมอหนามโอ้พี่น้องสายย่อบึงบาทนี่ในการเลย สูงฮอดเม็ดบ่นี่ เม็ดอยู่ดอกเนาะ โอ้เกินเม็ดมักเถิก เป็นพ่อพันธุ์ได้เด้อพี่น้องเด้อ อายุก็สิหลายแล้วเนาะ เพิ่นฮ้องไว้เท่าไหร่ก็ราคาเพิ่น หมอน้ำไปใส่เนาะหมอน้ำเนาะ บ่ โอ้ได้การเด้อของเราเด้อ แต่ว่าขนอยากหลายจักหน่อยเนาะ บ่เป็นหยังบ่ แต่ว่าย่ออยู่พี่น้องย่อก็เป็นพ่อพันธุ์ได้อยู่ นี่พี่น้อง หน้าเพิ่น บักข้าวเปลือกโอ้ตัวนั้นข้าวเหนียวเนาะบักนั้นเนาะบางนี้ข้าวเปลือกพี่น้อง บ่แพงดอกเพิ่นก็ฮ้องไว้บ่หลายดอก แสนเลยนี่ล่ะแสนหน่อยๆ <laughs> เอาปัญหายากได้พันนี่ แต่ว่าเจ้าของเราจะไปใส่ห้องอ่อนแพทย์น้ำ
หน้าบ้านบักหอยวะ
โอ้หน้าได้การเลยไหมพี่น้อง
หน้าบ้านบักหอยจูบ
เนี่ยเบิ่งเจ้าของเขาเจ้าบ่เห็นพี่น้อง ฮะเจ้าอุ้ยแม่ล่ะเจ้าก็ได้ แสนนี่ล่ะประมาณแสนนี่ล่ะแสนสาหัส
แสนสาหัสของไผของ
ของแพทย์น้ำแพทย์น้ำจะไปใส่ เนี่ยหมาแพทย์บ่เห็น มันคักอยู่
หน้ามันบ้านบักหอย
หน้าได้การเด้อหน้ามันได้เป็นห้วยแค่ส่วนได้เลยเนี่ย
แสนหนึ่งว่าที่นี่
แสนเนี่ยแสนสาหัส พอดีขี่ได้เด้ของแพทย์น้ำด้วยผู้ใดสนใจก็หาแพทย์น้ำโลด
แสน
แสนหน่อยๆนี่ละ เอามันค่อยหายากเนาะ มันบ่เห็นเจ้าของเพิ่นนี่ล่ะ
หายากแล้วล่ะกล้วยหลาย
หมอแบบนี้แม่มันบ่มีตัวเดียวนี่มันแม่นบ่มือนี่นั่น โอ้หน้าก็ดีพี่น้องเบิ่งหน้ามันเนี่ยเดี๋ยวหยุดจะติง โอ้ได้การอยู่หน้ามัน แต่ว่ามันน่ะบ่เห็นเจ้าของเพิ่นพี่น้องของหมอหนามพ่อพันธุ์บ่นี่
ครับพ่อพันธุ์
ลูกพวกหยังล่ะนี่
เอาว่าลูกเพชรลำโพงมาสั่น
เพิ่นมาเพชรลำโขง
เท่าไหร่ครับ
ราคาเปิดเท่าไหร่
ผมเปิดไป19
19เอาบ่ฮอด20,000ตัวเนาะ
14เลยมั้ง
เพชรลำโขงเพชรลำโขงพี่น้องเพิ่นว่า
ได้สูง
ราคาเพิ่นเปิดไว้19พ่อพันธุ์โอ้เคียงขาใหญ่เนาะ แข้งขาใหญ่แข้งขาใหญ่พี่น้อง ราคา19,000ราคาห้องต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้ครับ
เบอร์ติดต่อเบอร์
06ครับ
06ยังเกาะ
061ครับ
061
207ครับ
207
6646ครับ
6646เนาะเอาพี่น้องผู้ใดอยากได้พ่อพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อลูกเพชรลำโขงเพิ่นว่าโทรมาโทรมาพี่น้องเป็นนั่นหมื่นกับพันหนึ่งนี่พี่น้องเพิ่นขายละ10,000ทั้งไผได้แม่ลูกนี่
โอ้ยอยู่หม่อง
เขาคือคักใช่ปะ เนาะเขามันคักเนาะ คาราบาวพี่น้อง เขางามเลย เพิ่นว่าเพิ่นขายแล้วว่าซั่น เพิ่นว่า เขาบ่ได้ว่ากลัวเพิ่นพี่น้อง โอ้เพิ่นขายหลายไปได้ล่ะ บ่ได้ขายบ่ติเฮาไผล่ะ ห้องก็อินว่ามันหมูอันเหมยซาดเนาะ <laughs> เนาะ บ่เห็นเจ้าของมันพี่น้องเขาเจ้า ขายกัน ว่าเดี๋ยวเจ้าของคนมาล่ะ ควายดอน เขาเจ้าซื้อขายกันบ่ล่ะพี่น้องสายเลี้ยงสายเลี้ยงพี่น้อง เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่นี่ราคามันเท่าไหร่นี่
14
14,000มันได้ลูกจักตัวล่ะ
แม่สาว
แม่สาว 14,000 ห้องห่างเจ๊เนาะเบอร์ติดต่อเบอร์
086
086
281
281
1739
1739พี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาแม่หรือผู้ล่ะนี่
แม่
แม่จะได้มาสูงแถวบ้านนี่
สูงบักแน่นอนเบิ่งดูพุ่น
ทั่วหมดหัวเจ้าของบ้านนี่ ลูกหยังล่ะ
โอ้ยใบตัวใดเนาะบาด
ใบตัวไหนบาทนี่มันหลายใบเพิ่นบ่
เอาลง
โอ้มาสูงมาใหญ่แท้ ลูกเพิ่นหยัง
ลูกสมตัว
โอ้สมพอพันไว้ป๊าดหางมันพี่น้องตายที่สุบัตินี่ เท่าไหร่ราคาเพิ่นนั่น
85,000
ห่วยมาห้องหลายแท้บัน
ขายหน่อย
โอ้ห้องหลายขายถึก
ลงที่ขาย65,000 บาท
โอ้เพิ่นว่าห้องไว้ 80,000 มองขายนั่นบ่ได้ฮอด 80,000 เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งหางสอนหางมันแม่ โอ้สูง140กว่าพุ่นนี่150ปลายพุ่นน่ะ โอ้ยหางมันพี่น้องมึงเนี่ย แข้งขาก็ดีอยู่ นี่พี่น้อง ห้องไว้ 80,000
แม่นห้อง 80,000
80,000แต่มองขายบ่ฮอด นี่พี่น้องห้องพ่อเน่าพ่อเน่าเบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
064
064
4283
4283
100
100เอาพี่น้องผู้ใดอยากได้
ว่าซั่นบอกว่า
จะได้แม่พันธุ์ใหญ่ๆสูงใหญ่ๆใหญ่ๆแบบนี้ก็โทรมาไว้ๆพี่น้องมีตัวเดียวในตลาด เดี๋ยวตัวเดียวนี่ <laughs> โอ้ เอาพี่น้องผู้ใดอยากได้โทรมาไว้ๆเด้อโอ้ขายดีเป็นทนายพี่น้อง มื้อเช้านี่มันมือมองสียาง สายมาเกี่ยงเบิดล่ะไอ้แดงล่ะมาซื้อคือเบิดคักแท้ ห้อยเวียดบ่ห้อยเวียดเหมาอย่างเดียว โอ้ทั้งเวียดทั้งคนไทย ตัวนี้ไปบ่ย่าไปเวียดเด้อตัวนี้เด้อไปคนไทยเลี้ยงเด้อ เนาะ มันน่าได้เต็มนี่เนาะ มันน่าได้เต็มบ่แม่นบ่ควายนี่ มันเต็มมันสิบ่ใหญ่กว่านี้บ่ มันกินยาเบิดมื้อละจักล้อล่ะนี่ <laughs> ใหญ่หลายกินหลายได้ควายเนาะ โอ้ยเป็นสอบมันอยู่มันอยู่ <laughs> จะว่ามือละล้อโลดสองล้อโลด นุ่นใหญ่ก็ต้องกินหลาย กินบ่อิ่มมันต้องได้ป้อนพร้อมเด้เนาะเห็นเขาเจ้าเอาไปควายแข่งเขาเจ้าป้อนไหมควายประกวด ใหญ่ๆพี่น้องเพิ่นห้องไว้80,000แต่ว่าหมองขายบ่ฮอดเพิ่นว่า ห้องหลายขายหน่อยเพิ่นว่า เพิ่นให้55,000แล้วบ่ติ เวียดบ่ให้ หรือคนไทย สอนได้หางมันนี่แล้วมันหางควายมันไปหางพี่ลึกเจ้ มึงแน่พี่น้อง 65,000 55,000เรียกค่าก็จะ10,000พุติ โอ้บาง55,000บาง60,000นี่ขายได้บ่นี่ ฮะโอ้ต้องความหกไปจักหน่อย โอ้เพิ่นว่าต้องความหกไปจักบาทละพอพันนี่ 25,000ลูกหยังล่ะ ลุงเพชร โอ้25,000พี่น้องได้จักเดือนเหรอ ไปฮอดปีแล้วไป ควายปีพี่น้องราคา25,000ราคาห้องเนาะต่อรองได้มีเบอร์บ่เนาะ
061ครับ
061
084
084
3661
3661พี่น้องผู้ใดอยากได้พ่อพันธุ์เฮ็ดพ่อพันธุ์ได้พี่น้อง รูปรอพ่อพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อโทรเข้ามาเลยพี่น้องมาสอบถามเอาหลายๆเขาจะเอาซื้อเบิดเลยดิ ซื้อเอาเบิดเลยเนาะ
เกือบเบิดเลยนะครับ
เหลือนิดหน่อยเนาะเหลือแต่ตัวมันบ่ใหญ่ปานใด ซื้อดีมื้อนี้พี่น้อง เกือบเบิดราคาก็ดีอยู่ดอกอันบ่ดีเขาจะเอาบ่ขายดอกได้ห้อยเพิ่นก็ได้ รถหลาย เบิ่งเนี่ย สรุปก็คือราคาดี ขายดีพร้อมราคาดีขายแบบถล่มทลายตลาดโคกเจริญวันเสาร์ เฉพาะวันเสาร์นี่ขายดีราคาก็ได้ดีอยู่ กาคืองัวเนื้อพี่น้องงัวเนื้อ งัวเนื้อนี่ขายดีมาอันดับหนึ่งคือเป็นงัวเนื้อแต่ว่างัวเลี้ยงก็ โดนๆค่อยได้ขาย แต่ว่าแท้ๆแล้วก็คืองัวเนื้อ เน้นงัวเนื้อสายเนื้อสายขุน ลังนัดกับงัวอ้วนแพงลังนัดกับงัวจอยแพง มันบ่อยู่มันบ่คงที่พี่น้องเที่ยวขึ้นเที่ยวลง แล้วแต่ใน
อ้วนงัวจอยจะบ่ได้ขาย
บ่งัวอ้วนได้ขายบ่
อ้วนได้ขายอยู่
งัวจอยบ่ได้ขาย
ขายใส่เด้พอ
ฮะ
ขายคือ
เขาหากใส่งัวจอยนั่น ถ้ามันจอยไปซื้ออาหารเด้อน้ำข่อยเด้อมีอาหารอยู่นี่จอดอยู่หน้าร้านนี่
งัวอ้วนว่า ตัวละ20,000ว่ามันสร้าง
ปานสร้างติ เพิ่นว่าสรุปแล้วงัวอ้วนได้ขาย งัวจอยเพิ่นบ่ได้ขายพี่น้องเอาเลี้ยงให้มันอ้วนเพิ่นบ่อ้วนก็เอาอาหารไปเสริมเอา